สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อ้นศิลปะสิเอาเกร็ดความรู้มาฝากพี่น้องครับผม เกร็ดความรู้นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวิธีปลูกต้นไม้บอนไซพี่น้องเด้อ นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่ไม้แห้งพี่น้องอันนี้ไม้แห้งไม้แห้งเราเอามีดเลาะมีดเลาะเลาะบิดไปบิดมาพี่น้อง พอเลาะได้ที่แล้วบัดนี้เราก็เอาต้นไม้เราเกี่ยวเข้าไปพี่น้อง เกี่ยวเข้าไปหมุนไปหมุนมาพี่น้องนี่ครับแล้วก็หาแนวหนุนนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม หาแนวหนุนแล้วก็หินทางย่างนี่คล้ายๆบันไดทางย่างนะพี่น้องเด้อนี่ตอกแตกตอกแตกไปนี่อันนี้ก็เป็นกระเบื้องแตกนี่เราก็มาเฮ็ดได้พี่น้องนี่ก็หญ้าเทียมเอาครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องครับผมอย่าลืมหาแนวรองหลังเด้อพี่น้องเด้อเด้อนี่ครับห้องเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟังฟังข้างหลังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรามัดแน่นๆเนี่ยหลังนี่